ก่อนจะไปเมาส์กับแม่นะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ป้าขิมเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ป้าอะไรนะครับ
ป้าคิมค่ะ
อ๋อป้าขิมครับสวัสดีครับ
แหมเราเนี่ยขี้เล่นเนาะรีวิวแม่ให้หน่อยสิ
ดี ทำไมดีชอบเป็นแบบนี้เนี่ยแม่เบื่อดีแล้วเนี่ยขอร้องอย่าร้องอะไรอีกได้ไหมเนี่ยแม่ไม่ไหวอีกที
คัด เคยแบบว่างอนแม่เราไปซ่อนไหม
ไม่เคยค่ะเพราะกลัวผี
ที่นี่มีไหม
ไม่มีครับมีแต่แม่
ในบ้านหลังนี้ชอบอะไรที่สุดแต่แม่เขาชอบห้องกินข้าวใช่ไหมเขา
น่าจะชอบห้องคุณย่ามากกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
ของเยอะกว่าของเยอะกว่า
ตรงหน้าน้องคิมเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกว่าผ้าไหมแพรวาผืนนี้
ราคา
400,000 กว่าบาท
เก็บไว้ให้หลานคนไหนลูกชายด้วยหลานก็หลานชายด้วย
ก็ต้องของลูกสะใภ้เพราะเรามีลูกชายคนเดียว
ใครสับเรื่อง
พี่คิมค่ะหนูหายไปแล้วค่ะหนู ลงไปคานเข่าแล้วค่ะ อันนี้คือเรือนไทยที่ตอนแต่งงานก็มาอยู่หลังนี้ก็คือเป็นเรือนหอ
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโคเด้ง สนับสนุนโดยเดลิเซีย สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้วันนี้แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าของจริงยิ่งใหญ่แค่ไหนแม่แวะมาหานักร้องดังที่พอแต่งงานไปก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีครอบครัวนะคะคิดถึงนางก็มาหานางถึงบ้านเลยค่ะเอิร์น จิรวรรณค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านนางใหญ่จริงอย่างที่แม่พูดโอ้โหเห็นกับตาว่ามันใหญ่จริง เอิร์น อยู่ไหมคะ
พี่คิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนหน้าไม่เปลี่ยนเลยตอนดังยังไงก็สวยอย่างนั้นนี่ลูกกี่คนละคะ
ขอบพระคุณค่ะสองค่ะ
ลูกสองนับจากปีที่ออกเพลงนั้นมากับ RS ชื่อเพลง
เก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้ทุกวันนี้ยังร้องได้ไหม
เพลงแรกก็พอได้ค่ะแต่ว่าเสียงก็เปลี่ยนไง
ท่อนฮุกร้องว่า
เขินเลยอะร้องต่อหน้าใครไม่ร้อง
ทำไมอ่ะ
ร้องต่อหน้าแม่เขินน่ะ
เดี๋ยวก่อนเอิร์นเดี๋ยวก่อนเราคือนักร้องอาชีพนะและในยุคนั้นแล้วเราดังด้วยซึ่งแต่ละยุคมันก็ไม่ได้ดังง่ายๆนะอ่ะลองว่า
เพราะนี่เป็นทุกอย่างจากหัวใจ ให้เธอ ฉันคงทำได้แค่เพียงยังรักเธอก็เท่านั้น ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยนะยังเพราะอยู่เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยังเพราะอยู่เลยที่นี่คฤหาสน์ที่ฝรั่งเศสหรือเปล่าคะคุณ
เชิญค่ะเชิญเข้าบ้านค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อนนะทีแรกว่าจะไปอีกตึกหนึ่งขอแวะตรงนี้ก่อน <laughs> คือโถงใหญ่มากใหญ่มากๆไม่กล้าเหยียบนี่เขาด้วย
เชิญเลยค่ะ เหยียบได้เหยียบได้ค่ะ
สวัสดีครับป้าขิมเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ป้าอะไรนะครับ
ป้าคิมค่ะ
อ๋อป้าขิมครับสวัสดีครับ
แหมเราเนี่ยขี้เล่นเนาะก่อนที่จะรีวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นเรารีวิวเก่งใช่ไหมรีวิวแม่ให้หน่อยสิ
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
ทำไมอ่ะดุไหม
ไม่ดุครับแต่บ่นไม่ดุครับแต่บ่น บ่นเรื่องกินนมเรื่องไปฉี่ครับ
ทำไมเรื่องไปฉี่ก่อน
ถ้าไม่ไปฉี่แม่ก็จะแบบบ่นว่า ดี ทำไมดีชอบเป็นแบบนี้เนี่ยแม่เบื่อดีแล้วเนี่ยขอร้องอย่าร้องกันอีกได้ไหมเนี่ย ทะเลาะกันทุกคืนเลยเนี่ยแม่ไม่ไหวอีกทีแล้วเนี่ย
คัด
คัดเลย
เรา
ขอบคุณนะครับ
รู้ตัวไหมว่าเราหล่อ
รู้ครับรู้ครับ
อุ๊ยตาย
ใครบอกก่อนคนแรกที่บอกเราว่าเราหล่อคือใคร
ใครบอกครับ สาวครับสาวครับ
ว้ายสาวชื่ออะไรครับสาวชื่ออะไร
ชื่อ ฮานะครับ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนฮานะเนี่ยอยู่เมืองไทยไหมตอนเนี้ย
อยู่เมืองไทยครับ
อยู่ที่โรงเรียนเราไหม
เจอกันตอนเมื่อไหร่เจอตอนเมื่อไหร่
ไม่ครับออกเจอตอนประมาณอ.2 ครับครับ
เขามาจีบเราหรือเราไปจีบเขา
เขามาจีบเราครับเขามาจีบเราครับ
ป่านนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว โอ้ยเสียใจไหมเสียใจไหม
ไม่เสียใจครับเขาควรเป็นคนที่จะเสียใจมากกว่าครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนเธอลูกใครเนี่ย
ลูกแม่ครับ ลูกแม่เอิญครับ
นี
ลูกแม่เอ่ิญที่บ้านนี้นี่อยู่กี่คน
อยู่ประมาณ5 คนครับ
เคยแบบว่างอนแม่เราไปซ่อนไหม
ไม่เคยครับเพราะกลัวผี
เขาเคยเห็นแล้วผีอะ
ไม่เคยครับแต่ว่าดีกลัวครับ
ที่นี่มีไหม
ที่นี่ไม่มีครับมีแต่แม่ กลัวกว่าผีกับแม่นี่แหละครับ
ถ้า ผีกับแม่กลัวอะไรมากกว่ากัน
กลัวแม่มากกว่าครับ
ชอบเรียนหนังสือไหม
บอกตรงๆก็ขี้เกียจครับขี้เกียจครับแต่มันก็ต้องเรียนอะ
ในบ้านหลังนี้ชอบอะไรที่สุด
ห้องน้ำไม่ใช่ครับ
ห้องน้ำเหรอพาฉันไปดูห้องน้ำหน่อยดิทำไมเธอชอบห้องน้ำ
ชอบ เพราะว่ามันสวยไงครับมันแบบ
เฮ้ยห้องน้ำสวยด้วยแต่แม่เขาชอบห้องกินข้าวใช่ไหม
น่าจะชอบห้องนอนครับ
ทำไมอะ
มีกระเป๋าเยอะครับมีกระเป๋าเยอะครับ
เหรอแม่ชอบซื้อกระเป๋า
น่าจะชอบห้องคุณย่ามากกว่าครับ
ทำไมอะ
ของเยอะกว่าของเยอะกว่าครับ
พาไปดูห้องน้ำเราหน่อยสิ เราบอกว่าห้องน้ำมันสวยอยากรู้ว่าห้องน้ำ
งั้นเดี๋ยวผมฉีดน้ำหอมก่อนนะครับเมื่อเช้า
ไปฉีดน้ำหอมอ่ะไป
เมื่อเช้าเพิ่งไปว้ายเอ้ยไม่ใช่
เอา ไป
อุจจาระเอ้ยปูปู
ปูปูปูอุจจาระ บูบูอ่ะไปเตรียมห้องน้ำเลยเดี๋ยวป้าจะขอขึ้นไปดูหน่อยอ่ะเปิดลิฟต์ให้ดูหน่อย
เฮ้ยเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
สักหมัดปะล่ะ เฮ้ย เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอไหนอะ
ออกเมื่อกี้ไง ผมเพิ่งเปิดเลยครับ
ตัวเปิดเอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยเด็กคนนี้นี่เอาปะล่ะ
ไม่เอาครับเอาเงินครับ
วิ่งลงมาครับ
ระหว่างที่รอเขาเอานี่มาคืนเราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปหาคุณย่าเขาบ้างไปหาคุณออนนะคะ
ดีเลยค่ะ
คุณย่าออนของเขาว่าคุณย่าออนเขามีเรื่องให้เรา คุยหลายเรื่องเลย มาที่นี่เนี่ยเหมือนมาศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมีเรือนไทยและมีกรุผ้าทอมือที่ประเมินค่าไม่ได้ และเราจะไม่รู้จักอะไรเลยนี้เลยถ้าเราไม่ถามจาก ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ คุณแม่ออนหรือพี่ออนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องคิม
ทีแรก แม่คิดว่าคุณแม่ออนที่เรียกกันเนี่ยน่าจะอายุ70จะ80ที่ไหนได้อายุมากกว่าแม่แค่ 2-3 ปีเองแล้วหน้าเด็กกว่าฉันด้วยเอาสิ พี่ออนคะอะไรที่ทำให้พี่รักผ้าพวกนี้แล้วก็มาสะสม
เดิมก่อนพี่ออนเนี่ยเป็นครูนะทีนี้แรกๆเลยนะลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยนะก็บอกว่าอาจารย์ครับ หนูเนี่ยมีผ้า หนูอยากขายอาจารย์ บอกว่าหนูทำอะไรล่ะที่บ้านหนูทอผ้าเองก็ได้มาชิ้นแรกชิ้น1ชิ้น2ชิ้น3เนี่ย เรามาพินิจพิจารณาดูเดิมก็ซื้อเพราะลูกศิษย์แต่โอ้มันสวย มันคลาสสิกมันทรงคุณค่าแล้วล่าสุดเนี่ยพอเปิดมหาวิทยาลัยลูกศิษย์อยู่อีสานเยอะ
ค่ะ
อยู่เหนือก็เยอะอยู่ภาคใต้ก็เยอะสรุปว่า บ้านแม่เนี่ย ก็มีผ้าทุกภูมิภาคเลยยกตัวอย่างที่น้องคิมตรงหน้าน้องคิมเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกว่าผ้าไหมแพรวา
อ๋อแพรวามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แพรวาคือราชินีผ้าไหมไทยถ้าพูดถึงแพรวาเนี่ยเขายกให้เป็นราชินีผ้าไหมไทยเลย
ต้องมาจากจังหวัดอะไรคะ
กาฬสินธุ์แพรวา
กาฬสินธุ์เท่านั้นถึงจะเป็น
ผ้าไหมที่มีชื่อเนี่ยจะอยู่อีสานที่มาของแพรวา วาก็คือเนี่ยเขาจะ
สี่ศอกเป็นหนึ่งวา
อาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะทอในแค่วาเพื่อใช้พัน
สมัยก่อน
อ๋อเอาไว้ไปวัดไป
สมัยก่อน ใช่ค่ะ
สบายเป็นคล้ายๆเชิงสบายอะไร
ออกงาน เชิง
ใช่
อย่างเงี้
สบาย
ค่ะผืนนี้ต้องมี50
ยพี่ออน
ปีผืนนี้
ราคาตอนซื้อ
ราคาตอนซื้อเนี่ยผืนนี้นะคะก็ 400,000 กว่าบาท
แต่ว่าต้องให้เขาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ลายที่มีกี่ลายก็อยู่ในผืนเดียวกันเนี่ย
200 ลายน้องคิม200 ลายแล้วก็เขาเรียกว่าไม้ลายที่ใช้ทอมือเนี่ยนะคะใช้ทอมือเนี่ยใช้ไม้เนี่ย800 ไม้น้องคิมที่ความ
มันเหมือนกระสวยที่มันเอาใส่เข้าออก
ใช่ค่ะความมหัศจรรย์
ใช่ใช่ค่ะ
ของภูมิปัญญา
เท่าไหร่นะคะ
800 ไม้ไม้เนี่ยไม้ลายเนี่ย800 ไม้เพื่อทอให้ได้200 ลาย
วันนี้แม่มีภาพประทับใจในกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะสมาชิกวัดสันคลับชวนวัยเก๋าถักยางยืดเหยียดเปลี่ยนชีวิตพิชิตโรคค่ะในงานที่เพื่อนแม่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ปาล์มและพี่เจนนี่ครับเราอยู่กันที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาวัดทองบนกรุงเทพนี่เองครับ
เรามาทำกิจกรรมดีๆกับสมาชิกวัดสันคลับกับกิจกรรมชวนวัยเก๋าถักยางยืดเหยียดเปลี่ยนชีวิตพิชิตโลก
กิจกรรมในวันนี้ครับเราจะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุครับโดยให้ชุมชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
สำหรับวัตสันเองอะนะคะเรามีจัดกิจกรรมเป็นประจำอยู่แล้วแล้วเราจัดทุกๆภาคของประเทศไทยแต่ในวันนี้เนี่ยเรามาจัดที่กรุงเทพมหานครแล้วในช่วงเช้าเนี่ยเรามีทำกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับผู้สูงอายุเรายังส่งต่อความสุขภาพดีแข็งแรงนี้ไปให้กับท่านผู้สูงอายุอื่นๆก็อยากจะฝากกิจกรรมดีๆแล้วก็ฝากวัตสันไว้ด้วยค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ที่ทางวัดสันนะคะ จัดร่วมกับสมาชิกวัดสันคลับนะคะ ได้มาเล่นเกมมาทำเวิร์กช็อปนะคะ มากรี๊ดกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังด้วย
และต้องบอกเลยครับว่าวัดสันเนี่ยเขาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกวัดสันคลับอีกอย่างแน่นอนนะครับแต่ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
สนับสนุนโดย Sprinkle อันนี้ภาคอีสานภาคเหนือมีไหมคะ
ผ้า ยกใหญ่นะคะลำพูนยกดอกลำพูน
ยกดอกลำพูน
ยกดอกลำพูน
เนี่ยค่ะผ้าเนี่ยย่กใหญ่น้องเห็นไหมคะเนี่ยยกใหญ่
ใช
ยกใหญ่ ผืนที่แพงที่สุดราคา
แยกกาบแยกดอกเนี่ยน้องคิมแยกกาบแยกดอกเนี่ยก็40,000
ค่ะแยกกาบแยกดอก
กว่าน้องคิมอันนี้แม่ใช้ตัดชุดเวลาไป
อืม พ
พิธี
ไปพิธีต่างๆ
อ๋อเป็น
ไปพิธี
ใช่ค่ะ
งานพิธีต่างๆอ่ะภาคเหนือแล้ว
ต่างๆค่ะไปพิธีต่างๆภาค
ภาคใต้ล่ะคะ
ภาคใต้
ใต้ก็มัดย้อมน้องคิมเขาจะใช้ใบไม้
ภาคเหนือมีชนเผ่าด้วยนะคะคุณแม่
แล้วก็มีผ้าเหนือชนเผ่าเนี่ยผ้าชนเผ่าน้องคิม
อ๋อ
ผ้า
เนี่ย
ภาคเหนือของชนเผ่า
ชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
นี่ชนเผ่าน้องคิมนะ
อ๋อมันเป็นชาย
มันคลาสสิกมาก
ที่เราเห็นในเขาทำเป็นกระเป๋าเป็นอะไรมาขาย
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรา
นี่น้องคิมคลาสสิกมากเลยเนี่ยชนเผ่าภาคเหนือเป็นใหญ่มากนะเนี่ยนี่ภาคเหนือ
โอ้โหนี่แผ่นใหญ่มากเลย แล้วแบบที่พี่ออนใส่สวยมากเลยอ่ะดู
ร่วมสมัยร่วม
เป็นแฟชั่นร่วม
นี่สมัยนี้ก็
สมัย
สมัย
ใช้ผ้าไทยนะคะแล้วก็มาตัด
อันนี้คือผ้าไหม
ให้ ผ้าไหมอันนี้ผ้าไหมค่ะผ้า
ผ้าไหม
เนื้อก็จะมีหลายเนื้ออีก
ไหมสี่เส้นใช่ค่ะผ้าไหมสี่เส้นสี่เส้นก็คือหนาหนาหนึบหน่อย
4 เส้น
ถ้าสองเส้นสามเส้นก็จะเบาบางหน่อยนะคะ
อ๋อ โอ้โหสวย
ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็สวย
มัดย้อมที่น้องคิมที่อันนี้ลูกชายบอกเอามาให้คุณแม่ ตอนลูกชายไปร่วมงานกับ ชาวบ้านภาคใต้บอกว่าเขาจะเก็บใบไม้
นี่คือ
แล้วมาทาบแล้วมามัดย้อม
นี่คือใบไม้จริง
พิมพ์ใส่ลงไป
พิมพ์ ค่ะ
ผืนไหนในนี้ที่ทอยากที่สุดและผืนไหนแพงที่สุด
ๆไม่ค่ะเราเก็บให้
นู่นแหละค่ะเพราะมี800ไม้ลายแล้วก็200ลายน้องคิมเวลาเราออกงานเราก็จะคลุมน้องคิมเราจะคลุมเนี่ยคลุมแบบนี้ไหมน้องคิมมาโก้โก้
ได้ค่ะ
โอ้โห
น้องคิมมาคลุมแล้วโก้
มีค่า
อือ
แบบ
เห็นไหมคะ
มันเป็นเรื่องของคุณค่ามันเป็นเรื่องของ
หือ นี่โอ้โ
คุณ
โอ้โห
ห
ค่า
ดูดิพอคุมปั๊บดูเป็นแบบ มีชาติตระกูลขึ้นมาเฉยๆค่ะคุณ
ตาต้องเลิกสูงเลยใช่ไหมคะพอ
ก็ เชิดสูง
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่ดีๆคางก็ยกสูงขึ้นมา
น้องคิมอันนี้แม่ให้ทายน้องคิมว่าอันนี้ผ้าอะไร
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรคะ
โอ้โหคุณพี่ค่ะรู้แต่ว่ามันสวยแต่ว่าสติปัญญาเบามากเลยค่ะหนู
จะเรียกว่าผ้าตุ้มขิด
ตุ้มขิด
ตุ้มขิดตุ้มขิดเนี่ยก็คือทางอีสานเราเนี่ยจะไว้จีบสาวเวลาที่จีบสาวก็ต้องหล่อเป็นพิเศษสมัยโบราณเนอะ
ผู้ชายเหรอคะ
ผู้ชายต้องหล่อเป็นพิเศษเลย
ผู้ชายใช้ผ้าพวกนี้
อาบน้ำปะแป้งเสร็จเอานี้พัน เย
อ๋อเคยเห็นในห้นังอะ
แสดงความผู้ดีมีชาติตระกูล
เก็บไว้ให้หลานคนไหนในเมื่อลูกชายด้วยหลานก็หลานชายด้วย
นั่นคือพี่กระซิบพี่ออนเนี่ยบอกว่าข้าวของที่ซื้อไว้เครื่องประดับเนี่ยก็ต้องของลูกสะใภ้เพราะเรามีลูกชายคนเดียว
ใครสักเรื่อง
พี่คิมค่ะหนูหายไปแล้วค่ะหนูลงไปคานเข่าแล้วค่ะ
ของลูกสะใภ้ด้วยอ๋อเขามีลูกชายคนเดียวบ้านนี้
คนเดียวลูกชายคนเดียวบ้านนี้
ใช่ค่ะ
พี่น้อง
ไม่มีค่ะ
ลูกชายคน
ลูกชายคนเดียวเลย
เป็นลูกโทน
สาวด้าไม่เป็นลูกโสดลูกชายคนเดียวแล้วก็แม่ก็มามีหลานชายสองคน
เป็นไงหนูคิดมาแล้วไหมพี่คิมหนูคิดดีแล้วไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเอิญมาสำรวจบ้านเขาทีแรกเลยถามเขาก่อนไหมว่าเธอลูกโทนหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยมันเป็น destiny มันเป็น destiny
แล้วแบบได้เขาเรียกขอใช้คำชาวบ้านได้แม่ผัวที่ ใจดีน่ารักแล้วก็เมตตาเอ็นดูซึ่ง
โอ้โหที่สุดอันนี้ที่สุด
หายาก
เขาน่ารัก
จริงค่ะ
มากๆเลย
เขาลูกสะใภ้เขาน่ารักเขาเป็นเขาน่ารัก
อ๋อ
น่ารัก
ดูสิเขาน่ารักค่ะ
แล้วเขา มีอะไรแบบไอ้นี่ใกล้เคียงกับแม่ใกล้เคียงกับแม่
ค่ะ เหมือนตรงไหนพี่
เหมือนตรงหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำงานชอบทำงานแล้วก็ทำงาน แบบมีระบบเขาจะมีการวางแผนที่แม่ชอบแล้วก็ทำงานเป็นระบบอันนี้ดีแล้วก็สู้งานสู้งาน
ตะกี้แอบเมาส์กันระหว่างทางเดินมาว่าเอิญ มันต้องเรียนไหมเวลาไปบริหารเขาจบอันนี้มาต้องไปเรียนอะไรนะคะ
ต้องเรียนเป็นคุณครูหนึ่งใบปริญญาโทอีกใบหนึ่งค่ะแล้วก็บริหารการสอนอีกหนึ่งใบ
ต้องไปถึงปริญญาเอกไหม
ใช่ค่ะปริญญาเอกบริหารการสอน
เขาจบปริญญาเอกด้านการบริหารการศึกษา
ก็เป็นลูกสะใภ้ไม่ง่ายนะเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้อะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดต้องเรียนโทสองใบใช่ค่ะ
วันแรกที่ลูกชายพา คุณดาฟพามาให้เจอตัวพี่รู้สึกว่าอะไร
คือเดิมทีเดียวอะพี่ออนเนี่ยลูกรักใครเรารักด้วยเดิมก่อน่นะที่ยังไม่เห็นตัวว่าลูกรักใครพี่รักด้วย
นี เพราะลูกพามาหลายคนพามาหลายคน อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่จะกล่าว
พามาให้เลือกหลายคนทำไมถึงเลือกคนนี้
ลูกก็เลือกก่อน
เขาคบกันกี่ปีคะ
ใช่ค่ะ 30
ก็ปีหนึ่งมั้ง
เขาถึงได้
เคลมไวมากมาเจอกันตอน30ก็เลยไปเราแต่งกันเถอะ
ปีหนึ่ง เขาก็ปี
แต่งกันเถอะเนาะ 30แล้ว
เราคือใครไปจูงมือเขา
เขาชอบบอกว่าหนูขอเขา
แม่ก็โอเคแล้วก็ดู รูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ยเขาสวยอ่ะแล้วก็ลูกเราชอบคนสวย
คนสวยค่ะ
ลูกชอบคนสวย ชอบเยอะคนสวยคนทำงานมาเยอะหมายถึงว่าในตัวคนหนึ่งเนี่ยต้องมีหลายอย่าง
ต้องมีหลายอย่าง
มีความสวยมีความเก่งมีความขยันเนี่ยแล้วก็เขารักเด็กก็เลยว่านั้นให้มาบริหารโรงเรียนสาธิตเลยผู้ปกครองก็ชอบ
แล้วเวลามีเรื่อง งองแงงงองแงงกันพี่เข้าข้างใคร
เราก็ต้องเข้าข้างลูกสาวเราก็ต้องเข้าข้างลูกสาว
นี่
นี่
ความรักอ่ะ มันจะทำเขามีความสุข และความรักเนี่ยมันจะให้เขาผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆด้วยความรักนะคิดว่า
ค่ะ
มันอยากให้เขาได้พื้นฐานจากความรักมาก่อนมัน พี่ไม่บังคับถ้าบังคับเนี่ยเขาอาจจะไม่รักหรือรักไม่พอน้องคิม
อืม
รักไม่พอแต่ว่า คุณแม่บังคับอะไรต่างๆเนี่ยผู้ใหญ่บังคับ แต่ถ้าเขาตกลงกับใจเองก็คือเขารักเพียงพอรักมากเพียงพอ
ต่อให้คนนี้ไม่ใช่สิ่งที่พี่มองไว้ว่า
ถึงจะ
มันยังมีบางจุดที่พี่ยังไม่อาจจะไม่ถูกใจนักอะไรเงี้ยพี่ก็จะโอเค
สิ่งต่างๆเดี๋ยวพอเข้ามาอยู่ครอบครัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจูนหันหน้าเข้ากันได้เลย
นี่รักเขาเข้ามาด้วยความที่มาจากลูกก่อนแล้วเดี๋ยวแม่กับเด็กคนนี้จะปรับกันเองพี่ออนบอกคุณแม่
น้องคิม
<laughs> บอกคุณแม่ทั่วไปซิว่า
เป็นไอดอลคุณแม่
เป็นไอดอลของสาวๆว่าคุณแม่สามีที่แบบดีขนาดเนี้ย
คือ เมื่อเรามีลูกเราก็ต้องการให้ลูกมีความสุข แล้วก็ทำไมเราถึงจะไม่รักลูกสะใภ้เราเพราะ การที่เรารักลูก รักลูกสะใภ้ รักหลานๆไม่มีแต่ความสุขขอให้เป็นคนดีเป็นคนขยันอะไรต่างๆเพียงแต่น้องเอิญเขามีพร้อมก็เป็นความโชคดี
เป็นคนดีเป็นคนขยัน
มีครบแต่ทุกวันนี้เกาะกระโปรงคุณแม่ไปช้อปปิ้ง
นะคะ
ทุกคนบอกทำไมไม่ตามสามีเพราะว่าสามีไม่เคยรอจนเราลองเสร็จเพราะลองเสร็จปุ๊บสามีต้องเป็นคนจ่ายตังค์แต่เมื่อเราเกาะกระโปรงคุณแม่ไปช้อปปิ้งเราลองกับคุณแม่ด้วยออกมาเช็คบิลพร้อมกันเช็คบิลพร้อมกัน
เขาก็น่ารักคุณแม่ก็น่ารักบุญวาสนา
มากกว่าที่ได้สามีดีหนูจะบอกตลอดว่า มากกว่าที่ได้สามีดีคือคุณแม่สามีดีที่สุด
อีกนิดนึงนะพี่หนูว่าละสายตาจากชุดพี่อ่อนไม่ได้ พี่ตั้งใจตัดชุดนี้มาเข้ารายการหนูหรือเปล่าทำไมมันสวย
น้องคิม
สวยขนาดนี้ชุดนี้
เอ๊ะน้องรักพี่ทำงานอยู่มหาลัย
พี่แต่งตัวอย่างนี้ไปทำงานทุกวันเหรอ
ใช่ everyday look ค่ะนี่คือ everyday look
ทุกวัน พี่แต่งอย่างนี้ ทุกวันนี่คือชุดทำงานของพี่
เดี๋ยวก่อน
นะคะทุกวันพี่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับลูกน้องพี่น้องเอิญจะรู้เวลาไปตรวจงานเนี่ยถ้าพี่เจอคณบดีสาวๆพี่แล้วแต่งตัวไม่สวยพอเนี่ยน้องเอิญจะรู้พี่จะสะกิดแล้วบอกว่า แต่งตัวให้สวยกว่านี้เวลาเราไปยืนหน้าห้องลูกศิษย์เนี่ยทุกสายตาถ้าลูกศิษย์40คนก็80ตาเนี่ยมองเราอยู่เพราะเราจะต้องสวยงามสมบูรณ์
ทันสมัย
สะอาดทันสมัย
กรุงเทพธนบุรีสวยตั้งแต่อธิการบดียันนักศึกษาค่ะคุณนะ
อ่าถูกต้องค่ะ
นักศึกษาพี่สวยมากน้องคิ
สวย
นี
มก็อยู่ในวงการน้องคิมเยอะเลยนักศึกษาพี่น้องขวัญอุสามณีก็ลูกศิษย์พี่แล้วก็น้องเทนนิสที่เป็นเหรียญทองเทควันโดเนี่ย
่
ค่ะ
ก็สวยเป็นนักกีฬาที่สวยมากน้องเมรัช
ค่ะ
น้องเมย์ใช
นก
เมรัช
ลูกศิษย์
่
นก
น้องไฮอาภาพร
อย่าเรียกว่าน้อง
รู้จักกันไหมคะ รู้จักกันไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้อย่าเรียกว่าน้องแม่
ดูรายการแซวดูการแซวกับน้องคิมอยู่แซวกับน้องคิมอยู่ใช่น้องไฮ
โอ้แต่ว่าคือผู้หญิงเก่งๆฉลาดฉลาดมันจบจากสถาบันนี้กันหมดเลย
จิ๊กนวรัตน์
พี่จิ๊กนวรัตน์ด้วยนี่ก็คือสวยไม่ส่างคือสาวพันปีคุยกับพี่ออนนี่คือจริงๆแล้วก็ต้องคุยอีกสัก3
อ่า
วันเพราะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจในตัวพี่ออนเยอะแยะเลยแต่เรื่องคือหนูอยากดูบ้านหลักบ้านทรงไทยต้องให้น้อง
เดี๋ยวน้องเอิญพาไปดู
พาไปดูนิดหนึ่งนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณ
น้องเอิญพาไปดู น้องเอิญพาไปดูดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ออนมากค่ะ
พี่คิมค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่คือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่อันนี้คือ เรือนไทยที่ตอนแต่งงานก็มาอยู่หลังนี้ก็คือเป็นเรือนหอ
ฮะ
อืม
บุญอะไรจะขนาดนั้นบ้านนี้คือบ้านสร้างหลังแรกเลยเหรอคะใน
ใช่ค่ะ
พื้นที่หมดนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดก็ประมาณ20กว่าเกือบ30ค่ะ
เกือบ30แต่นี่คือสร้างในตรงนี้ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ไว้ตั้งแต่ที่เอิญแต่งงานมาก็คือเจอหลังนี้อยู่หลังนี้แต่งงานจะครบ12ปีแล้วค่ะ
กี่ปีมาแล้วคะ อ๋อตึกนี้ก็
โอ้น่าจะเกินแล้วน่าจะประมาณเกือบ20แล้วล่ะ
เรือนนี้ก็ ทรงดีขนาดนี้นั่นแปลว่าเราต้องเรโนเวท
ต้องบอกว่าบ้านไม้ที่เป็นไม้จริงๆเนี่ย renovate ทุกปีแต่ว่าทุกปีเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแนวแบบทำนุบำรุงซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะฮะ ค่ะ
renovate ใหญ่ก็คือว่าพอสร้างบ้านใหม่ย้ายกันไปอยู่บ้านใหม่ก็ทำใหม่หมดเลยก็คือคุณแม่ตั้งใจว่าหลังเนี้ยต้องอยู่ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะฉะนั้นเราก็เลย renovate ใหญ่เลยตอนรอบนี้ค่ะ
อยากเห็นแล้วว่า ข้างในเนี่ย
ไปเลยไหมคะ
มันยังไงไปดีกว่า
ไปค่ะพี่คิมเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ หลังจากที่เราย้ายไปอยู่อีกตึกหนึ่ง
ค่ะ
บ้านหลังนี้เคยเป็นเรือนหอมาก่อนตอนนี้ใช้เป็นอะไรคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองค่ะเพราะว่าคุณแม่ท่านเป็นอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะมี ท่านอธิการบดีหรือว่าผู้ใหญ่ทางการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ประเทศอื่นๆก็จะมีที่จีนที่ฝั่งยุโรปด้วยอะไรเงี้ยที่มาเยี่ยมก็เลยเหมือนกับว่าเป็นที่แบบรับแขกไปด้วยเพราะว่า เท่าที่พี่คิมเห็นก็คือว่าเรือนไทยหลังเนี้ยเป็นเรือนที่สร้างตามหลักเรือนไทยจริงๆก็คือว่าอยู่ยากหน่อยตอนหน้าฝนเพราะว่าเข้าห้องนอนเสร็จพอจะเดินไปห้องอื่นก็ต้องผ่านศาลาหน้าบ้านซึ่งเป็น
ค่ะ
outdoor ดังนั้นเวลาฝนตกก็คือเปียกกันทั้งบ้านแบบจะเดินไปห้องลูกก็เปียกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เขาไว้ถ่ายละครอย่างนั้นเลยแต่บ้านนี้ไม่เคยให้ใครมา
ใช่ใช่ ไม่เคยค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักร้องเป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่ค่ะ
แต่มีอีกงานหนึ่งก็คือดูแลในส่วนของ
โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี
อยู่ตรงที่
อยู่ตรงถนนเลียบคลองทวีวัฒนาค่ะต้องบอกว่าเป็นโชคดีของเราคือตั้งแต่มีลูกเนี่ยคือ
ค่ะ
priority เราคือลูกเนาะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอย่างบางคนมองว่าเฮ้ย เราแบบสามารถจ้างพี่เลี้ยงได้นู่นนั่นนี่แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นแม่แล้วเอิญคิดมาตั้งแต่ตอนที่แบบที่เรา plan กับพี่ดาบสามีว่าจะมีลูกอะค่ะพี่คิมว่าเราเนี่ย จะเลี้ยงลูกกันเองเป็นหลัก
ใช้ความเป็นพ่อแม่กับลูกจริงๆใช้เวลากับ
ถูกต้อง ใช
ลูกจ่ริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ลูกกี่คนนะคะ
ลูกชาย2คนค่ะคนโตตอนนี้10ขวบแล้วก็คนเล็กก็8ขวบก็ประจวบเหมาะกับที่
กี่ขวบ
คุณย่าเปิดสาธิตกรุงเทพธนบุรีแล้วก็
ค่ะ
ลูกๆเอิญก็คืออย่างพี่ดีเนี่ยที่10ขวบคนโตนะคะก็เป็นเด็กคนแรกที่สมัครเข้าโรงเรียน ID number คือ 000001
ต่อให้คุณจะ มีเงินหรือมีอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่พร้อมถึงพร้อม ในการที่เด็กจะเข้าโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากบ้านนี้ไม่มีปัญหาค่ะ เป็นเจ้าของโรงเรียน และเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัย คือคิดว่าอีกหน่อยจบจากตรงนี้ก็ไปเข้ามหาลัยเราเองเลยเหรอคะ
ก็คือก็ plan เขาไว้ก็ต้องอาจจะต้องดูความสามารถพิเศษอะไรเขาต่างๆประกอบด้วยค่ะ
สองคนนี้คนโตกับคนเล็กมีนิสัยต่างกันไหมเลี้ยงยากไหม
ไม่น่าเชื่อเลี้ยงมาเหมือนกันแต่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คนโตเนี่ยแบบเป็นสายกิจกรรมคือ พูดแล้วสรุปก็คือเหมือนคุณพ่อ
ค่ะ
เป็นสายกิจกรรมเป็นแนวแบบเพื่อนเยอะแบบทุกวันนี้10 ขวบนี่คือนัดคิวเพื่อนมาที่บ้านทุกวันแม่ขอไปที่นี่กับเพื่อนแม่ขอเพื่อนมาเล่นที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่คนเล็กก็จะแบบ แนวมีโลกส่วนตัวหน่อยคล้ายๆเอิญอะตอนเอิญแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะชอบภาษาอังกฤษคนเล็กเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนชอบภาษาอังกฤษเล่นเกมก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
คนไหนนะที่อยู่ในโซเชียลแล้วรีวิวของ
แน่นอนสายกิจกรรม
คนโต
คนโตค่ะคุณดีดวงดิบโอ้โหแบบว่าชอบแบบเนาะเด็กๆก็จะชอบลาบูบูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ unbox แต่ละทีก็จะแบบว่าขอรีวิวหน่อยนอกเหนือจากตัวเองรีวิวแล้วก็บอกว่าให้แม่รีวิวด้วย แม่ต้องมารีวิวกับดีหน่อยแล้วบางทีกลับมาถึงบ้านแล้วแบบทำงานมาผมกระเซิงหน้ากระเซิงแม่เรามาถ่ายคลิปรีวิวกันไหมแม่ไม่พร้อม
เราก็ต้องเลี้ยงลูกด้วย ดูแลสามีด้วยดูแลบ้านด้วย และเอาเวลาไป บริหารอยู่ในตำแหน่งอะไรคะบริหาร
ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยค่ะก็
โรงเรียน เลย
โชคดีของเราไงว่าลูกเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราไปดูแลลูกก็เหมือนกับว่าเราก็ดูแลที่โรงเรียนด้วย
อยู่บ้านเราเป็นผู้บริหารกฎให้ลูกเราไหม
พยายามบริหารแต่ไม่รู้ว่าลูกเชื่อหรือเปล่า
มีไหมมีกฎอะไรที่แบบห้ามอันนี้ห้ามอันนี้ห้าม
อย่างเรื่องแบบเล่นเกมเรื่องพูดแบบคำไม่เพราะโลกออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีข้อดีเยอะนะคะแต่มันก็มีในส่วนของข้อเสียที่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกๆเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนที่เขาไม่ควรจะอยู่เช่นเล่นเกมในประเภทที่เด็กวัยนี้ยังไม่ควรเล่นหรือว่าเป็นเกมที่แบบ
ค่ะ
aggressive มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
รุนแรง
แต่ว่าบางทีเราก็ต้องหินว่าคำนี้ไปใช้กับเพื่อนไม่ได้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะต้องอยู่ดูแลใกล้ชิด
<laughs> ลูกเกิดมาในบ้านที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกๆสิ่งเราสอนให้ลูกเราติดดินได้ยังไง
ชีวิตที่พยายามพาเขาไปเนี่ยคือพาไปในไลฟ์สไตล์ที่ปกติและเป็นธรรมชาติของเด็กมากที่สุดคือเอิญต้องบอกว่าเอิญมีความเชื่อมั่นว่าในวัยเด็กเนี่ยเราต้องสอนให้ลูกอะรู้จักล้มลุกคลุกคลานคือเด็กจะเดินด้วยแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบทางเรียบอย่างเงี้ยไม่ได้คือเด็กต้องมี
ค่ะ ค่ะ
lesson learn ระหว่างที่เขาเดิน
อืม
กว่าเขาจะโตอะค่ะ
ค่ะอืม
อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสไตล์นี้เหมือนกับพี่ดาฟเหมือนกันเราก็จะคุยกันว่าเราต้องสอนให้ลูกอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเพราะว่า
โลกแห่งความ
ท้ายที่สุด protect ลูกไม่ได้ทุกเรื่องไง
อืม
แล้วเราก็จะอยู่ไปถึงลูกอายุเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นต้องสอนให้เขารู้จักว่าเฮ้ยเจ็บตัวแล้วไม่ทำคือรู้ว่าเจ็บก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากเราสามีเราที่ดูแลลูกแล้วคุณย่าจะต้อง spoil คุณย่า spoil ไหม
คือคุณย่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ตามใจทุกเรื่องคือทุกเรื่องคุณแม่จะมีกติกา
ค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่าอย่างต้องการแบบพี่ดีบอกว่าอยากได้ iPad อย่างช่วงแรกที่เขาจะเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะอยากได้ iPad คุณแม่คุณย่าก็จะมีกติกาว่าต้องเรียนต้องทำอันนี้ให้ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่าง
ตั้งเป้าก่อน
ใช่ต้องมีเป้าหมายแล้วต้องไปถึง accomplish มีความพยายามคือจริงๆอ่ะบางทีตั้งเป้าว่าเฮ้ย 4.00 แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้ 4.00 หรอกเด็กเนาะแต่ว่า เขามีความพยายามให้เราเห็นว่า
ดีขึ้น
สิ่งที่บอกเนี่ยเขาพยายามพอพยายามปั๊บคุณย่าก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหลังนี้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ
ถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะในรั้วด้วยกันเนี่ยก็คือ20กว่าไร่
20 กว่าไร่กี่ซุ้มบ้านกี่เป็นบ้านเป็นหมู่อะหมู่ของบ้านเนี่ยกี่หมู่คะเนี่ย
ถ้าเรือนหลักก็จะเป็นเรือนไทยหนึ่งหลังนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของบ้านใหม่แล้วก็จะมีแบบโซนจัดเลี้ยงที่สามีทำไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีโซนจัดเลี้ยงด้วยเหรอ
โซนจัดเลี้ยงก็จะเป็นโซนจอดรถเขาเป็น playroom เป็นแบบแนวแบบกิจกรรมวัยรุ่น
คนงานที่ดูแลทั้งหมดกี่คนคะ
ก็ประมาณหลักสิบค่ะก็จะมีแบบว่าเป็น
หลักสิบ
ไปเช้าเย็นกลับด้วยแล้วก็มีแบบที่ประจำด้วย
ขอให้ผู้บริหาร โรงเรียนตอบเป็นจำนวนตบตรงๆเลยกี่คน
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ประจำเลยนี่ก็ประมาณ18 คนแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปกลับอย่างพวกแบบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบใช่เป็นสวนหรือว่าเป็นแบบทำใหญ่อะไรเงี้ยแบบ
อ๋อต่างหากไป ค่ะ
big cleaning กรีดกระจกอะไรเงี้ยก็จะเป็น
ก็จะไปจ้างข้างนอกมา
ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่18คนนี้อยู่ไหนกันนะตะกี้เห็
มีเรือนให้ทีมงานอยู่กันด้วยใช่ค่ะ
นคุณพ่อบ้าน
จะเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ด้านข้างใช่
คุณจิ๋วบอกว่าอยู่กับบ้านเนี้ยตอนตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าพอโตมาก็ไปหาชีวิตของตัวเองแล้วพ่อก็จะแล้วก็จะมา
ค่ะ ใช่ พอมีครอบครัวแล้วก็มาอยู่ที่นี่ใหม่
ก็ เขาบอกว่าเขาอยากจะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าทางเนี้ยสามีคุณทัพบอกว่าทำไมไม่อยู่ที่นี่เลยล่ะมันลำบากนะอยู่ข้างนอกนางน่ารักเนาะนางบอกทำไมไม่อยู่ที่นี่เขาเล่าให้ฟังแล้วลูกรู้สึกประทับใจแทนว่ามันลำบากนะการไปเริ่มต้นอะไรอยู่ที่นี่ซะเลยมาดูแลตรงนี้แล้วก็มีเรือนให้อยู่
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นโซนเขาเลยก็คือว่าอย่างพ่อบ้านเนี่ยก็มีครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำทั้งพ่อบ้านทั้งแม่บ้านแต่ว่ามีลูกด้วยก็คือลูกก็อยู่ ที่เรือนที่ทีมงานเลย
นี่คือนับ 18คือไม่รวมเด็ก
ไม่รวมลูกไม่รวมลูกค่ะ
เดี๋ยวถ้ารวมลูกๆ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 ลูก
ลูกๆตอนนี้มีเด็กที่เป็นเด็กเลยอะ2 คนแต่ก็มีแบบเหมือนลูกที่โตแล้วอย่างคุณจิ๋วเนี่ยมีลูกหลาย generation
<laughs> แล้วเรามีบ้านให้เขาอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ในนี้เลย
ใช่ค่ะก็จะอยู่โซนตรงนี้หมดเลยก็คืออย่างทาวน์เฮาส์ รอบข้างอะไรเงี้ยคุณแม่ท่านก็จะซื้อไว้
18คนเขาทำอะไรบ้างทำไมทั้ง18คนเดี๋ยวก่อนทำอาหารนี่กี่คน
ทำอาหารเนี่ยก็จะมี2 คน
อยู่กันจนกว่าจะล้มหายตายจากกัน
ก็คือดูแลจริงๆดูแลจนแบบจนเขาไม่ไหวอะหรือว่าอะไรยังไงก็คือยังดูแลต่อ
คือวันนี้เป็นวันที่พี่อ่ะเฮ้ยได้รับรู้เรื่องต่างๆของเอิร์นคือเอิร์นในหัวพี่คือนักร้อง RS
<chuckles> ค่ะ
เอิร์น ลูกบ้านโรงแรมเอเชีย
อื
ลูกสะใภ้ มหาลัยโรงเรียนสารพัดแบบที่อยู่ในนี้ เป็นการศึกษาทั้งหมดแต่วันนี้คือได้เห็นความน่ารักของทั้งคุณแม่ได้เห็นแบบการดูแลผู้คนของคนบ้านนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นชีวิตของหนูจริงๆว่าโหจากนักร้องกระโดดมาเป็นตรงนี้เนี่ยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าของสะสมของคุณแม่อ่อน แม่สามีของเอิร์น จิรวรรณคืออะไร ทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจ MY CHANNEL Official นะคะ ของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีเสาร์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา 7:25 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ
มีลูกคนโตมา10 ปีคนเล็ก8 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นคือแทบไม่เคยเห็นพ่อเขาดุเลยแต่เราเนี่ยดุตลอดเวลาดุจนเสียงกลายเป็นแบบนี้ <laughs> ลูกบอกแม่บ่น แม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าก็แปลกดีเขาอาจจะเซนส์ได้ว่าความเฉียบขาดความเด็ดขาดอะพ่อเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าคุณพ่อดุ